Awesome 8 Podcast Podcast แชร์ความรู้ไอเดียดีๆ สรุปให้คุณใน 8 นาที กับครูพี่เจส ภักษิกร ทับทิมทอง ผู้ก่อตั้งสถาบัน Mission to Top U
การใช้ชีวิตในโลกหลังวิกฤตโควิดจะเป็นยังไง Awesome 8 Podcast วันนี้สรุปความรู้ดีๆให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ Awesome 8 Episode ที่ 35 แล้วค่ะ ประจำวันที่ 15 เมษายน 2020 นะคะ วันนี้ค่ะ เจสอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่อง ที่เราเนี่ยกำลังจะมองว่าหลายๆคนกำลังคิดว่า เมื่อไหร่นะทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เมื่อไหร่ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนก่อนจะมีวิกฤตโควิดนะคะ ตอนนี้แหละก็อยากจะมาแชร์ว่า บางอย่างค่ะ อาจจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างในที่ประเทศจีนนะคะ เขาก็มีการล็อกดาวน์เมืองใช่ไหมคะ แล้วเขาก็อย่างในเซี่ยงไฮ้เนี่ย ก็เริ่มไม่ล็อกดาวน์แล้ว แล้วก็เริ่มให้คนเนี่ยสามารถออกมาช้อปปิ้ง สามารถมีเปิดห้างนะคะ เปิดซูเปอร์มาร์เก็ต ปรากฏว่าคนยังไม่กลับมาซื้อนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ย พฤติกรรมคนได้เปลี่ยนไปแล้ว แล้วจากที่ครูพี่เจสเองก็ได้อ่านมาใน The Economist เอง หรือว่า MIT Research หรือของ Harvard Business Review เนี่ยนะคะ เขาหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโควิด-19 เนี่ยแหละ เป็นตัวเร่งให้เกิด disruption เร็วขึ้น เป็นการเร่งเวลาให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น ซึ่งถ้าเกิดมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเลย มันอาจจะไม่เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม เพราะพฤติกรรมคนเรานะคะ พอดีถ้ามันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วไปเจอสิ่งที่ดีกว่า เราจะเปลี่ยนกลับมาทำไมใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทรนด์ที่เห็น 5 เรื่องค่ะในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งถ้าเกิดท่านฟังดูแล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยที่เราไม่เคยได้ยินนะคะ แต่กำลังจะบอกว่า เรื่องนี้มันกำลังจะเป็นเรื่องที่กลายเป็น mass adoption ไปแล้ว เรื่อง 5 เรื่องนี้เมื่อก่อนอาจจะมีคนที่เรียกว่าเป็นเหมือนแบบ very early adopter เท่านั้น แต่พอมันมีโควิดเข้ามา มันกลายเป็น mass adoption ไปแล้วนะคะ ทำให้หลายๆบริการหลายๆธุรกิจเนี่ยแหละต้องมีการปรับตัวรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยเหมือนกันนะคะ มาเลยค่ะในเทรนด์ข้อแรกนะคะ new normal work from home หรือ work remote จะกลายเป็นสิ่งที่บริษัทเนี่ยจะต้องเริ่มปรับตัวเป็นนโยบายค่ะ อย่างปัจจุบันเราก็เห็นเลยนะคะ หลายๆบริษัทที่เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยทำงาน work from home work remote มันยากมันทำไม่ได้ แต่เกิดมีวิกฤตกลับมาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าทุกคนต้องมาใช้ Zoom ใช้ Skype ใช้ Google Meet ใช้ทุกอย่างที่มันเป็นออนไลน์แล้วปรากฏว่ามันก็สะดวกมันไม่ได้ใช้ยากเลย จริงๆแล้วมันเป็นเรียกว่ามันเป็น mindset ของคนนะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจริงๆมันยาก แต่จริงๆแล้วพอมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ทำทุกวิถีทางให้มันทำได้นะคะ อย่างของน้องๆที่ Mission Top U เองเนี่ยปกติก็มันจะมาเจอพี่ๆตัวต่อตัวเลย in person meeting เลยเราก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นคุยวิดีโอคอลซึ่งก็ยังได้ข้อมูลได้ความเข้มข้นเหมือนกันนะคะ พี่ๆก็ยังสามารถแชร์สไลด์แชร์หน้าจอ ซึ่งตรงนี้พูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยคนอาจจะงงแต่ว่าเวลาเนี้ยเรามาพูดถึงตรงนี้ทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นบริษัทเองแหละก็ต้องเริ่ม balance แล้วแหละว่าพอจะกลับมาเนี่ยจะ balance การทำงานในออฟฟิศหรือการทำงานที่บ้านยังไง หรือเป็นไปได้ว่าคนน้องๆที่ทำงานเนี่ยอาจจะเริ่ม request ขอ work from home บ้างมากขึ้น เพราะเราก็สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายมีเงินเก็บได้มากขึ้นนะคะเนี่ยแหละก็เป็นสิ่งที่ทั้ง บริษัทแล้วก็พนักงานจะเริ่มต้องปรับตัวกันนะคะ และเทรนด์ที่ 2 ก็คือ in home dining ค่ะ คือการสั่งอาหารมากินที่บ้านถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนเคยสั่ง Grab อยู่แล้ว หรือสั่ง Line Man สั่ง Get สั่งคนมาส่งของที่บ้านอย่างเงี้ย มาส่งอาหารที่บ้าน อันนั้นก็จะมีกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอมีโควิดแบบนี้หลายๆคนก็สำหรับคนที่หรือเหมือนกับพี่เจสเนี่ยนะคะ ไม่ได้ชอบทำอาหารไม่ได้ถนัดในเรื่องทำกับข้าว เราก็สั่งมาทางออนไลน์ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะไม่เคยทำมาก่อน ปัจจุบันหลายๆคนก็ต้องหันมาสั่งออนไลน์มากขึ้น และ มันกระทบต่อธุรกิจยังไงนะคะ โอเคเราเห็นแหละว่า at home dining คนสั่งอาหารส่งถึงบ้านเยอะขึ้น แต่มันจะมีการทานอาหารในภัตตาคารค่ะ in restaurant dining เนี่ย กำลังจะเอานะคะ เพราะว่าลองนึกภาพดูถ้าเกิดวิกฤตการณ์โควิดมันเริ่มซาลง เริ่มกลับมา ก็เป็นไปได้ว่ายังมีกลุ่มคนหลายคนนะคะกำลังคิดแล้วแหละว่ามันยังไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีร้านชาบูเจ้าหนึ่งนะคะ เจ้าใหญ่เลยที่มีหลายสาขามาก แล้วเวลาการกินชาบูอะไรพวกนี้ก็ต้องไปกินที่ร้านเนอะมันต้องเหมือนแบบต้มสดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เรียกว่าลดพนักงานไป 50% เลยนะคะ ถ้าเกิด ให้มุมมองที่ครูพี่เจสมองแล้วกันถ้าเกิดกลุ่มนี้ที่เป็นสุกี้เป็นชาบูเป็นปิ้งย่าง ถ้าเกิดจะกลับมาบริหารใหม่หลังโควิดเนี่ยคงจะต้องคิดเตรียมไว้แล้วล่ะค่ะว่ารายได้เนี่ยก็ต้องยังต้องมีโฟกัสใน in restaurant แล้วก็มี home delivery เพิ่มขึ้น เมื่อก่อนใครที่ไม่เคยมาทำ home delivery เนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็น MK เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าเขามี delivery ใช่ไหมคะสุกี้ส่งถึงบ้าน แต่ถ้าเกิดบาง ร้านอาหารยังไม่มีตรงนี้ก็ต้องเตรียมมาแล้วเป็นเรื่องในเรื่องของข้าวกล่อง หรือว่าจะไปกินชาบูที่บ้านทำได้ยังไง และเทรนด์ที่ 3 คือ online grocery shopping ค่ะ คือการช้อปปิ้งซื้อของจุกจิกจุกจิกซื้อของทำอาหาร จากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ใช้แอปใช่ไหมคะ ซึ่งพอใช้แอปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นเลยว่าปกติมัน อาจจะมีความข้องใจว่าถ้าเกิดซื้อในแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยของมันจะมาสดไหม ซื้อในแอปพลิเคชันเนี่ยของมันจะไม่เหมือนกับ ที่ไปเลือกเองหรือเปล่านะคะ แต่พอเราได้มาลองประสบการณ์แล้วเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะก็จะเห็นว่าจริงๆของที่เขาคัดเลือกมาก็สดดีของก็ไม่ได้หมดอายุนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้หลายๆคนอาจจะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็น online grocery shopping ไปเลย แต่ก็ยังเข้าใจแหละค่ะว่าบางคนเนี่ยก็ยังอยากจะไปช้อปปิ้งเองอยู่นะคะ อย่างตรงนี้เจสก็เห็นเหมือนกันมีวันก่อนมีเพื่อนแชร์นะคะ มีสตาร์ทอัพบริษัทชื่อ Hubcar ค่ะ คือเขาเนี่ยจะมีรถให้ใช้ฟรีได้ 3 ชั่วโมง คือเขาจะมีรถตามจุดต่างๆในเมืองเนี่ยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็คือแค่ไปในแอปของ Hub HAUP เนี่ยนะคะ เขาก็ทำโปรโมชั่นใช้คันแรกฟรีเลย 3 ชั่วโมง เราจะไปซื้อของช้อปปิ้งข้างนอก เราก็ไม่กล้าจะขับรถไป อ๋อไม่ใช่ไม่กล้าจะขับรถค่ะหมายถึงไม่กล้าที่จะใช้ BTS ใช่ไหมเราต้องขับรถบางคนอาจจะไม่มีรถอย่างเงี้ยเขาก็คือทำรถให้สะอาดมากเลยเราก็สามารถขับไปใช้ฟรีได้เนี่ยไปกลับ3ชั่วโมงก็น่าจะคุ้มนะอันนี้ก็ลองไปดูค่ะใครที่ยังอยากไปซื้อเองอยู่ก็ลองใช้บริการของ Hopcar ได้นะคะ และเทรนด์ที่ 4 ก็เรียกว่าเป็นเทรนด์คุณพ่อคุณแม่วัยสวค่ะเริ่มติด online shopping อันนี้ต้องบอกว่าเอามาจากชีวิตประจำวันส่วนตัวเลยนะคะสิ่งใกล้ตัวมากก็คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของพี่เจสเนี่ยก็อายุประมาณ60กว่า70อย่างเงี้ยนะคะ ท่านเนี่ยก็คือออนไลน์ไม่แตะเลยอะซื้อของ Lazada Shopee ไม่เคยใช้เลย พอมีเรื่องโควิดเนี่ยแหละค่ะ ท่านก็จะต้องซื้อของท่านก็เริ่มเข้าไปใช้ Lazada Shopee ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เกิด mass adoption คนที่ไม่ใช่แค่ mass นะอันนี้เรียกว่าเป็น late adopter เลยนะคะถ้าเกิดใครไปดู curve เนี่ยของ adoption curve ของการใช้บริการอะไรการใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยตอนแรกมันจะเป็น innovator ก่อนเรียกว่าคนที่เป็น geek อะค่ะอันเล็กๆต่อมาเป็น early adopter ต่อมาเป็น mass adoption แล้วค่อยเป็น late adopter เรียกว่า ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ของพี่เนี่ยที่ปกติไม่ใช้ออนไลน์เลยเรียกว่าคุณพ่อเนี่ยไม่เล่น Facebook เลยละกันอยู่ดีๆเนี่ยมาใช้ Lazada Shopee แล้วแสดงว่า e-commerce online shopping เนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่กำลังจะ กินทั้งตลาดไปแล้วนะคะ และเทรนด์สุดท้ายค่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงคุ้นเหมือนกันนะคะคือ EdTech กำลังมาแรงหรือว่า Online Learning ค่ะอย่างช่วงที่มีโควิดช่วงแรกๆนะคะก็จะมีโพสต์อันนึงที่คนแชร์เยอะมากเป็นหลายร้อยเป็นพันกว่าแชร์เลยค่ะก็คือเขาบอกว่า10 คอร์สที่คุณสามารถเรียนออนไลน์อยู่บ้านได้จากมหาลัย Ivy League นะคะอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าคือคนเราอ่ะแม้ว่ามันจะมีวิกฤตอ่ะก็จะมีคนอยู่หลายกลุ่มหลายคนเลยแหละที่ยังอยากเพิ่มความรู้ให้ตัวเองอยู่นะคะ และนี่ก็คือ 5 เทรนด์ที่จะเป็น new normal หลังจากโควิดข้อแรกเลยก็คือ remote work จะต้องเป็นเรื่องที่บริษัททำมากขึ้น เรื่องที่ 2 คนจะสั่งอาหารกลับมากินที่บ้านมากขึ้น จะไปกินที่ร้านน้อยลง และร้านก็ต้องปรับตัวมีการทำ home delivery มากขึ้น ข้อ 3 online grocery shopping นะคะ ข้อ 4 late adopter จะมาใช้ e-commerce online shopping มากขึ้น และข้อ 5 ก็คือ online learning กำลังมาแรงค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ Awesome 8 วันนี้สำหรับใครที่อยากไปเรียนต่อ Top U ปี 2020-2021 ค่ะ ก็ไม่อยากให้พลาดสามารถเรียนออนไลน์ที่บ้านได้เลย อันนี้เป็น Master Class ฟรี Online class พิเศษนะคะของ Mission to Top U ค่ะ ชื่อ Resume Secret นะคะ อยากจะให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก บางคนคิดว่าสมัคร Top U เอา Resume Job Resume ไปสมัครได้จริงๆไม่ได้นะคะ ให้น้องมาสมัครเข้าฟรี Online class อันนี้เลยค่ะ Live Online Class วันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวติดตามโพสต์ได้จะมีการ registration เร็วๆนี้ในหน้าเพจ Mission to Top U ทาง Facebook วันนี้ครูพี่เจสลาไปก่อน สวัสดีค่ะ